เปิดเพิ่งเลยไม่กี่
อุ้ย
คือจุแฝดบ่
แฝดอ้ายแฝด
โอ้เป็นแฝดอีหลี
อุ้ยคืองามแท้
โอ้ยดีครับผม
เฮ็ดละมีดไม่กี่
ดอกงามเลยครับผมงามอยู่ครับผม
นี่ดอกที่สองคือ นี่จ้ะ ว่าอะไรบ่แม่นยามเพิ่น ดอกนี้เกิดก่อนเนาะ นี่จ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ
อีกดอกครับผม
คือออกห่างๆเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่14เนาะจ้า14 ธันวาคม 2567จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพา เขาป่าหาเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้ลงน้ำเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ขึ้นโคกจ้ะ กะไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้สิได้สิหมานบ่เนาะเมื่อวานเฮาหมานนี่แต่ดอกงามๆเนาะเห็ดกอแดงเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้เว้นมื้อกะมาทุกมื้อก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้าไปลุ้นกันจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็มาป่าหนองเม็กคือเก่าครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปครับผม เอาครับผมเดินทางเข้ามาหาเห็ดคือเก่าอีกคือเก่าแล้วครับผม
เป็นดอกเล็กหนึ่งมานั่น
ดอกแรกแหกหมันบ่
จ้ะ
โอ้อาการเป็นหวัดแหน่จักหน่อยครับผม
อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ดอกแรกแหกหมานจ้า กอแดงคือเก่าเนาะ
ครับผม
แต่หมสิได้หลายเท่าเมื่อวานบ่จ้ะ นี่ดอกที่สองคือ
แบบจำเลยนี่
สวยจ้าทางหลังอ้ายน่ะเฮ็ดสาวแหล่อ้าย
สาวแหล่ครับผม
สาวแหล่ก็อยากออกน้ำหมู่คือกัน โอ้จังไดนี่
<laughs> แตกเลยเนาะ
ออกยากเนาะค่ะ ดอกนี้อุ้ยเป็นเชื้อเลยจ้ะ
เปื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ ว้าย อีกอ้ายอีก
อีกดอกหนึงครับผม
นั
อ้าว่
น
ยังแดงๆงามๆอยู่ครับผม
เอ้ย บานอยู่ของบานงามๆเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ เอา
แม่นบ่นี่
แม่นจ้ะอ้าย ดอกอ้อๆที่ละนี่นั่น
โอ้
รุ่นอ้อๆหนิงๆ มันเกิดหกแล้วเนาะ
เกิดหกแห้ง
อู้น้ำตัวนี้
เกิดไก่ค่ำเด้อครับผม
น้ำใบเตยน้ำเตย น้ำเตยสะเบงดิน หกขนาดเลย
หนามเตยก็มีครับผมบาด
อู้ขายาว
ดอกในนั่นอุ้ยขาเพิ่นเนาะ
ขายาวขนาดเลยอ้ายเอ้ย โอ้
ดอกในเป็นจั่งใด
ดอกหนึ่ง
เอาได้บ่
ดอกในนี่ก็ขึ้นบ่ได้
ขึ้นได้เบึอย่างเดียวบ่
เออหักหญ้าหัดอู้ตาเสียดาย
หากผักกูดหัก
บ่ได้เลยอ้ายเอ้ยเป็นเสือ
เอ้าเป็นเสือกันละ
มันเกิดบ่ได้นะ อุ้ย
อิหยัง เอาเห็ดผึ้งตอง
คือเป็นจั่งซี้ อ๋อคือเป็นแนวนี้
เพิ่นหักติล่ะ
แกงได้อยู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ นี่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 ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เมื่อวานเขาก็มาเนาะ
<laughs>
เราบ่เห็น
คันซั้นเพิ่นก็บ่เหลือเลย
ไอ้จงไว้เก็บมื้อนี้บ่
แม่น
โอ้คือหัวจะขวามแท้
<laughs> ดอกนี้งามแรงครับผม
ดอกนี้ก็จงไว้บ่อย
แม่น
สวยๆจ้ะ
นี่กิ๊กมาเอานี่กิ๊กนี่กิ๊ก นี่ดอกข้างหน้านี่
จะเห็นคือกัน
เห็นอยู่บ่
หันสาม
งานสามดอกบ่โอ้คือดีแท้
แม่น สามดอกของบ่ทอดอกนี่ดอกเดียวดอก อึ๊บ
ดอกนี้ใหญ่กว่าเนาะ
แม่น
ดินแห้งๆเด้อครับผม
พอกิ๊กเห็นดอกใหญ่กว่ามันกิ๊กจ้ะ
ครับผม แต่ว่าคันไก่ค่ำก็บ่แห้งแห้งหรอกครับผม
นี่ของมันกิ๊กดอกน้อยๆ
โอ้ นี่ครับผม
ขึ้นสีละลายพี่อีก
สามบนตัวอยู่หั่น
สามสี่พุ่นเลยอ่ะแต่ว่าดอกนี้สงสัยสิบ่ได้ใหญ่
สามสี่พุ่นบ่ โอ้ <laughs>
เพิ่นจุ่มกันอยู่นี่พี่น้องเราเห็นเพิ่นแล้วเราก็สิได้เอาหั่นล่ะ
ดอก
สวยๆเลย
สวยๆอยู่แล้วครับผม
เออจ้ะ
จักดอกกิ๊ก
เห็นสองอ่ะ เฮาบ่ได้มาหลายมื้อโฮมนี่เป็นเสือแล้วก็มี
งามอยู่ครับผม
งามแล้วเนาะจ้ะโอ้นี่เป็นอีกดอกนึง
เดี๋ยวนะ
พี่ใกล้เติบเด้อ
ไข่แห้งบ่
บ่ได้เหมารถดอก
<laughs> มันสิได้เหมารถนี่ครับผม
ไปอยู่หันบ่ได้เหมารถดอก
<laughs>
ย่าง
เห็ดกอดินแห้งครับผม มื้อนี้เพิ่นอยากซุ่มแหน่อยู่นะครับจักหน่อย
ซุ่มอยู่อะแต่ว่า โอ้
โอ้เนาะ
จ้ะ
เปิดเพิ่งเลยไม่กี่คือจุปุเลย เป็นแฝดป่ะ
แฝด อ้ายแฝด
โอ้ เป็นแฝด
อุ้ย คืองามแท้
โอ้ย เป็นไงครับผม
เท่ามีไม่กี่ อุ้ย อุ้ย แฝดสวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง
แฝดสยาม
ติดกันทั้งขาทั้งดอกเนาะ
แม่นครับ
จ้า
อ้าว ในกระตางามแล้วครับผมมื้อนี้
สวยแล้วจ้า ไป ลุ้นกันต่อ
บานเถลอเลยดอกนี่พี่น้อง เห็ดกอ
อุ้ย ดอกใหญ่แท้ เอ้ย จังสีของเป็นตาอิ่มหน่อยเนาะ
แม่น
จ้า
จังได๋นี่ดอก
ได้บ่ล่ะ ได้บ่ล่ะ พอได้อยู่เนาะ พอแกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง มันนี่ดอกบานเนาะ เห็ดเผิ่งบาด
เผิ่งตองคิดว่า
เผิ่งขมิ้นน้อยเนาะ
แม่น เผิ่งขมิ้นน้อยหรือเผิ่งตองนะครับผม
จ้ะ นี่โฮมเห็ดกอแต่บ่ฮู้ว่า
แม่นเห็ดกอบ่
แม่นเห็ดกอบ่ บ่แม่นบ่
โอ้
เป็นเห็ดแดง จ้ะ
นี่ครับผม จ้า เขามาหาเห็ดแดงหนาอีกคือเก่าครับผม ออกจากโฮมเห็ดกอ
หลังจากที่เราบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะ แดงหนาเนาะ
แม่นครับ จักสิมีหลายปานใดครับ
เห็นแล้วจ้ะ ดอกนี้
ดอกแรก
โอเคอยู่ท้องเพิ่น หลังงามๆ นี่เนาะ จ้ะ นี่จ้ะ สีคือแจ่ม โอ้ย แจ่มแต่สี อ้ายว่าเป็นจั่งใดท้องเพิ่น
เปื่อยบ่
เป็นเชื้อ <laughs> เอาบ่ได้แล้วจ้ะ เอาบ่ได้มาหาจักเทื่อเนาะ
นี่
วายไปบักหลายดอกนึงพี่น้อง
นี่ครับผม
นี่ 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 วายแล้ว เสียดายเด้
ดอกนั้นดิ
จังหวะ เบิ่งเบิ่ง เอาได้บ่ ได้อยู่อ้าย
ได้อยู่นะ
จ้ะ
งามแล้วเนาะดอก
ได้อยู่จ้ะ น่าอีกดอกหนึ่งจุ่มๆ อยู่อ้ายนี่
ได้ละ อ๋อ ยังมีจุ่มอยู่ครับผม
ได้อยู่ตรงนี้ ถือว่าจุ่มตัวอ้าย
จุ่มงามเลยนี่
ได้บ่ละอ้าย
เอาบ่ได้ดอก
โอ้ย สูนก็บ่ได้
เอานั่นเด้ดอกจุ่มเพิ่น
ได้อยู่ดอกนี่ จุ่มลาเพิ่นก็จุ่มกระแดงจังได๋ดอก จุ่มน้อย
ๆ ดอกนี้ยังงามอยู่ครับผม
งามอยู่จ้ะ มีอีกดอกนึงอ้าย
เห็ดแดงนาก็เริ่มหายากแล้วเนาะ
วายของแท้ จ้ะ อีกแล้วจ้ะ เป็นจังได๋อะ
เอาได้อยู่
อ๋อ คือกัน
หางมันก็หักขนาดเนาะ โอ้ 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 เอาได้บ่
โอ้ย บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก เป็นเชื้อ เดี๋ยวเอาดอก
เอาจะเป็นเชื้อค่ะ
ดอกนี้งามครับผม
แกงได้จ้า จ้ะ หักมาอีกบ่ โอ้ บ่แม่น
หามาเบิ่งเห็ดมันปูครับผม
เห็นบ่
หม่องเคยเอาครับ เห็นอยู่นี่เมื่อกี้
อู้ คือดอกไง
นี่ดิ เห็ดมันปู
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
อู้ ดอกงามแฮะจ้ะ
นี่ดิ ดอกนี้เอาได้บ่
ได้ล่ะ
เปิดไปดอก
เป็นจังซั่น มีอีกดอกจ้ะ
อีกดอกครับผม
คือออกห่างๆ เนาะ
แม่น
จ้ะ อีกจ้ะ
ดอกนี้งามครับผม
นี่
แต่ก็ห่างเนาะ
ห่างจ้ะ ดินมันแห้งละอ้าย
แต่ว่าเหลืองดีขนาดครับผม
หมู่เขาเก็บหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เอากลับมาเบิ่ง อุ้ย ขาเพิ่นมาอ้วนไปตาหัก ดอกน้อย
ดอกน้อยอยู่ กระดูก อุ้ย เทิงอะ เห็นบ่ นี่
ให้เปิดออกแน่น
เอาไม่ ไม่ เอา เอาเลยไปที่
อีกจ้ะ
ใบตองเพิ่นก็หนาหลายครับผม เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งจึงเห็น
แม่น กลายไปแล้วจ้ะดอกนี่ ใบตองหนาเนาะ
แม่น ได้ขีดเลยดอก
จ้ะ จ้ะ อีกอ่ะ ดอกนี้เกิดก่อนเนาะ
แม่น
ดอกนี้เกิดทีหลังยังหนุ่มๆ จ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ เป็นตาแกงแซ่บหน่อยเนาะ
แม่นครับ พุ่นอีกดอกนึงกิ๊ก
ได้ละ
พี่ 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 เหลืองๆ ข้างใต้พี่ งามไปเห็นเหลืองๆ โอ้ แต่ว่าป่าหกแห้งครับผม
เนาะ
ต้องฟังหัวครับ
ยามนั้นเพิ่นออกหลายกว่านี้เลยนะ ว่าอะไรนี่บ่แม่นยามเพิ่นจ้ะ
ยังไงดอก
ยังวะ ดูสิ
ได้อยู่ แกงได้อยู่ตัว
ได้อยู่จ้ะ
มันปูอีกตัว
อันนี้มันปูอีกแบบหนึ่งนั่นแหละ
แบบมันปูใหญ่เนาะ
แม่น
ดอกน้อยเพิ่น โอ้ แบบเก็บ
แบบ
ตอนเก็บต้นฝนน่ะเนาะ
แม่น ภูสองตาด นี่
แต่เพิ่นเหลืองบ่แห้งครับผม
คนละสี คนละสีซื่อๆ
นี่ดิ
เอาเป็นจุ่มเลยนี่ คือว่ามันดอกกุหลาบไอ้เอ้ย นั่น
อันนี้ก็สีเหลือง เพิ่นอยู่นำกันเด้อ
อยู่นำกันเลยจ้ะ งามแฮงจ้ะ สีเหลือง นี่อ้าย
ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด ดอกใหญ่แฮงเนาะ
สุดยอด
สุดยอด สุดยอดครับผม
เอ้ย เทิงใหญ่เทิงหนาอ้าย ว่า ยำปวดๆ ได้นี่
แม่นครับผม เล่มครับผม
เพิ่นออกบ่หลาย
แต่ว่าดอก
มาตรฐานเนาะ
มาตรฐานแฮง
ขาใหญ่แฮง อีกจ้ะ นี่สี เห็นสีงามๆ
นี่ครับผม โอ้ย
สามดอกสวยๆ เนาะ
พอดีข้างกะต่าเมื่อกี้คุณเห็นบ่
ใช่ล่ะ ข้างพุ้นบ่
ข้างพุ้นเลย โคกแฮงเด้อครับผม เป็นป่าแหน่งกับป่า
นี่เด้อ นี่ดอกหนึ่งนี่เด้ออ้าย
ใช่ละ โอ้ย เดี๋ยวหมุนไป ครับผม
สานี่เด้อพี่น้อง หาหมอง
สาเนี่ยหาหมองว่างกะต่าสั้นนำนะครับผม
อย่าได้อ้าย ปีนเผาลงไปพุ้นเด้
<laughs>
หก
กิ่งลงไปห้องพุ้นเด้เนาะ
หกปานบ่ทางเอาเด้
คือว่าจะใส่
เดี๋ยวเอาเลยเด้อ
เอาเลยกิ๊ก นั่นน่ะ
จ้ะ
เต็มตาหน่อยแล้วเด้อพี่น้องบ้าน
จักสีแดงจักสีเหลืองจ้ะพี่น้อง
มีหลายสีมื้อนี้ครับผม
จ้ะ
ไปหาไปอีกครับผม
จ้ะ
ดอกใหญ่คักเนาะ
ใหญ่
โอ้ย
จ้ะ
ขาวดิน
สีขาวบ่อ้ายบัดนี้
สีขาว
พริก
หาหลายสีมื้อนี้
พี่ดอกนี้ แกงรวมมิตรบ่
แม่น เต่าป่าก็มีเนาะ บัดนี้เต่าหนึ่ง
อ๋อ บ่ปลานะ บ่เต่าป่านะ สิหาแนวใส่อยู่ เห็ดหน้าขาวอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ขึ้นมาหาเลาะเบิ่งเห็ดแดงดาอีกครับผม จักสิพ้อบ่พ้อครับผม ดินก็แห้งๆ ครับผม มาหันนี่ลงเลาะเห็ดมันปูตามลำฮ่องก็ได้แน่อยู่ครับผม หาเห็ดแดงนาแล้ว ถ้าบ่มีก็สิพาอวยกลับแล้วครับผม พอแล้วครับผม บาน
สองดอกว่ะ
สองดอก
อ้าว ดอกใส่ได้จ้ะพี่น้อง
มันสุ่มเสริมนี่เนาะ
เอ๊ะ ก็ได้จ้ะ ทองขาวจนพูนนี่โอเคจ้ะ ห่างถึงห่างมาก สงสัยสิว่าอีหลีละหน่อยเนาะ
แม่น เพิ่นเริ่มหายากแล้วนะ
จ้ะ
นี่จุ่มเนี่ย
กำลังจ่มว่าหายากเนาะ
นี่
กำลังจ่มว่าสิว่า ยังมีดอกงามๆ อยู่จ้ะพี่น้อง อีกดอกง่าย ตัวนี้ก็งามคือกัน แต่ว่างามแบบรุ่นบานกับรุ่นจูมจ้ะ นั่น อีกดอกจ้ะ
<laughs> ดอกน้อยกว่าเก่า
จ้ะ อีกดอกจ้ะ อ้าวยังงามๆอยู่ตัวละดอกนี่เลย จ้ะ ดอก
ออกบูดินแห้งขึ้นมา
บูดินแห้งแต่ดอกเห็ดยังงาม อ้าวดอกมันเป็นจังไดคือแตกจังซี่
จุ่มขึ้นเทิงเบิด
จุ่มขึ้นเทิงเอาไอ้ อีกดอกจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ
ดอกนี้เนาะ
งามอยู่เลยเนาะ
ถือว่างามอยู่ครับผม
จ้ะ อันท้องมันยังขาวอยู่จ้ะ
ไม่ยังไม่คิด
เอ้า
<laughs> เบิ่งแน่ครับผม
ดอกเป็นอย่างไร
เห็ดขอนออกมาแต่ยามใดอีกเนาะแต่ว่าบ่ทันได้แก่เด้อครับนี่
พอดีเก็บพอดีแกงอัน
นี่ครับผม
เอาได้เด้อนี่
เอาเลยนี่คนทั้งแต่นี่ก็มีเนาะ
มีจ้ะ ไปเติมกันแกงตัว เอาขนาด แต่ว่า เราเบิ่งหลายๆขอนก็คือบ่เห็นเนาะ
นี่
เมื่อวานนี้เฮาก็เบิ่ง ออกจังไดเนาะ
นี่ดอกนางกิ๊กเป็นตาย้าน ใช้ทองมันหลังเพิ่น
เด้กำลังตัวไหน
แกงได้นอนอ่อนเนาะ
อ่อนๆเห็ดอ่อนๆจ้า บ่แม่นเห็ดแก่เด้อบ่แม่นเห็ดสุก
นี่ดอกนึงกิ๊ก
ได้ล่ะ
ไม่กิ๊ก
จ้ะ นี่ก็มีหลายขอนอยู่เลยเนาะอ้ายแต่ว่า เห็นอยู่งาเดียวนี่พี่น้อง ขอนหลายแต่บ่มีออกบ่ทั่ว
เนาะ ขอนไหนเพิ่นก็บ่มีเนาะ
บ่
ฮะ
บ่เบิดได้จังว่า
หาลายอวยเมื่อแล้วครับผม แต่ละไม่กิ๊กไป ได้เวลาพากลับบ้านแล้วเด้อครับผมบ้านนี้ มาเบิ่งผลงานกันครับผม ความใดความหมาน
เดี๋ยวได้หยดหมาน
เดี๋ยวได้หยดหมานครับผม
มีรถบ่
นั่งนี่ก็ได้พี่
นี่เลยบ่
จ้า มาหอดรถแล้วครับนี่รถครับผม มันก็หมานอยู่ครับผม
ยันว่าเตาป่า
ใช่ละ
เก็บผักใส่ทีหลาย แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งตอนเก็บจ้ะพี่น้องเมื่อกี้สาวเลยผักหมาก พอได้ไปลวกกินเนาะ
แม่นครับผม
ผลงานมันนี่กะ มื้อเช้าเขาโฮมเฮ็ดก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ก็บ่เท่าเมื่อวานเนาะ ดอกหน่อยกว่าจ้ะ
แม่นครับผม
บางโฮมกับบานเพราะว่าเมื่อวานไม่กี้เขาบ่ทั่วเพราะว่าเฮาเทิงใส่ตุ่มน้ำเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยแต่ว่ามื้อนี้หมานหลากหลายเห็ดเด้อจ้ะพี่น้องหลากหลายเห็ดหลากหลายชนิดเนาะ
แม่นครับผม
เขาเลาะฟังหวยได้เห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง
นี่ครับได้เก็บน้ำเพิ่นอยู่ครับผม
จ้ะเห็ดมันปู เห็ดข้าวดินก็มีจ้ะแต่ว่าบ่หลายเนาะก็เห็ดแดงหนาก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เป็น3อย่าง4อย่างนี่แหละจ้ะเห็ดบดขอนก็ยังได้พี่น้องกำนึงคนนา
หาหยังมาเนาะ นะครับผม
แกงได้จ้ะพี่น้องจะออกแนวใด แต่มีหลายหลาย
เห็นอยู่ ขอนหน่อยๆอยู่หันเนาะ
จ้ะหลายขอน
ขอนสี่ครับผม
หลายขอนแต่ว่าเห็นมีอยู่ขอนเดียวจ้ะ
ตอนนั้นก็เป็นผักเหมือดแล้วครับผมบ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกครับผมนะ
จ้ะ
พอได้ไปกินกับป่นยามมื้อแลงครับผม เอาสรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้หมานตาหน่อยนึงครับผม
มันตาหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับผม
พูน พูนพูนเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้พาเขาบ่ได้พาลงหอยลงหองเนาะพาขึ้น ป่าขึ้นดงจ้ะพี่น้องมัน
ครับผม
จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้จ้าเป็นคลิปของวันที่14เนาะจ้ะ ธันวาคม 2567จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะ ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะ ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมถ้าตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าตอบคอมเมนต์ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ